สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นกันรอยของ PCX สองพันยี่สิบเอ็ด นะคะ แล้วก็น่าจะเผื่อไปอีก สองถึงสาม ปีนะคะ ยังไงเดี๋ยวจะมีอัปเดตพศอยู่เรื่อยๆนะคะ ในคลิปนี้นะคะจะเป็นกันรอยในส่วนของชุดพลาสติกนะคะ พลาสติกดำนะคะ ข้างเท้านะคะ แล้วก็แผงคอนะคะ แล้วก็ใกล้เรือนไมล์นะคะ เตรียมอุปกรณ์นะคะสำหรับชุดพลาสติกดำนะคะ จะมีชุดเซตนะคะ มีทำความสะอาดนะคะ ด้วยน้ำผสมน้ำยาล้างจานนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ต่อมานะคะทำความสะอาดด้วยแอลกอฮอล์สดเลยนะคะ แล้วก็ต้องมีไดร์เป่าร้อนนะคะ และตัวรีด ก่อนติดตั้งนะคะสำคัญมากนะคะ ห้ามมองข้ามเด็ดขาดนะคะ การทำความสะอาดนะคะทำความสะอาดขั้นตอนแรกด้วยน้ำผสมน้ำยาล้างจานนะคะ เพื่อลบคราบแว็กคราบมันนะคะ ห้ามเด็ดขาดห้ามลงแว็กนะคะ ชุดพลาสติกดำตัวนี้นะคะ บอกก่อนเลยนะคะว่าพื้นผิวติดตั้งยากนะคะ ฉะนั้นเนี่ยจะไม่เหมาะกับป้ายแดงหรือรถที่เพิ่งออกใหม่ หรือรถที่ลงน้ำยาเคลือบดำประเภทซิลิโคนนะคะ หรือแว็กห้ามเด็ดขาดนะคะ ติดไม่อยู่นะคะ บอกแล้วก่อนนะ ขั้นตอนแรกนะคะทำความสะอาดนะคะ ด้วยน้ำน้ำยาล้างจานนะคะ น้ำผสมน้ำยาล้างจานนะคะ ซักประมาณ สามสี่ รอบไปเลยนะคะ เอาให้ความมันเนี่ยความความลื่นมันหายนะคะ ขั้นตอนต่อมานะคะ อันนี้นะคะ ล้างคราบลื่นอีกรอบนึงนะคะแอลกอฮอล์ล้างแผลนะคะ ย้ำๆไปสัก สี่ห้ารอบนะคะ บอกก่อนเลยนะคะว่าช่างทำหมดแล้วนะคะ ฉะนั้นจะไม่ได้ทำความสะอาดอย่างละเอียดให้ดูนะคะ อันนี้ช่างทำไปหมดแล้วนะคะ อันนี้ช่างจะทำความสะอาดแค่รอบเดียวให้ดูนะคะ แต่ตามจริงช่างทำไปหลายรอบมากนะคะ เพื่อลบความมันความลื่นออกนะคะ เนี่ยนะคะ จนถึงตรงนี้เลยนะคะ ชิ้นงานจะอยู่แค่พื้นผิวบนนะคะ ไม่ติดที่ขอบนะคะ แต่เราต้องทำความสะอาดเผื่อนะคะ ทำความสะอาดเผื่อสติกเกอร์ไปโดนนะคะ ถ้าเกิดมีทรายตรงนี้ก็คือเช็ดออกให้หมดนะคะต่อมานะคะ ไดร์เป่าร้อน เป่าชิ้นงานให้อุ่นนะคะ ถ้าชิ้นงานเย็นหรือว่ามีคราบน้ำนะคะ จะติดยากนะคะ ฉะนั้นเป่าให้อุ่นนะคะ เราจะเห็นว่าพลาสติกจะเป็นเนื้อแท้ของมันเลยนะคะ คือไม่มีความมันนะคะ อ่า ทีนี้นะคะ เตรียมพื้นผิวเสร็จแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มขั้นตอนการติดตั้งกันเลยค่ะ อ่า ชิ้นนี้นะคะ ชิ้นงานนะคะจะอยู่แค่ขอบนะคะ จะไม่ล้นขอบด้วยนะคะ จะเข้ามาประมาณสักหนึ่งมิลนะคะ ไม่ ไม่อยู่บนนี้นะคะ ก็ใช้ตัวรีดนะคะ ไล่ลม อ่า ต่อมาเป็นชิ้นตรงนี้นะคะ ชิ้นงานมีความห่างนะคะ เว้นช่องไฟนะคะ ชิ้นงานออกแบบมาไม่ได้ติดสนิทนะคะ เป็นงานสำเร็จรูปนะคะ ไม่ใช่งานหุ้ม อ่า โอเค ต่อมาเป็นชิ้นนี้ นี่นะคะ เราก็ทำความสะอาดทั้งคันแล้วนะคะ เผื่อสติกเกอร์ไปโดนก็ทำความสะอาดให้เรียบร้อย อ่ะทีนี้นะคะ ในช่วงโค้งของ เดี๋ยวนะ กล้องเห็นไหมแป๊บหนึ่ง มองเห็นไหม น่าจะเห็นแล้วนะคะ ช่วงโค้งตรงนี้นะคะ มันก็จะมีความยับนะคะ เราใช้ไดร์เป่าร้อนนะคะ ช่วยทำให้สติกเกอร์นิ่มนะคะ แล้วก็รีดลงไปนะคะ และตัวชุดพลาสติกนะคะ ต้องมีไดร์เป่าร้อนในการเก็บงานนะคะ อ่ะทีนี้ เก็บงานนะคะ การเก็บงานใช้ไดร์เป่าร้อนนะคะ เป่าอ่าย้ำไปเรื่อยๆนะคะ ย้ำไปเรื่อยๆ จนตัวของฟิล์มหรือสติกเกอร์เนี่ยนะคะ มันมีการเซตตัวให้เข้ากับพื้นผิวนะคะ อ่ะทีเนี้ยพอ อ่าตรงนี้เป็นชุดข้างเท้านะคะ ชุดข้างเท้าก็จะมีสามชิ้นนี้นะคะ เป็นอันเสร็จนะคะ ติดทับแบบนี้ไปเลยนะคะ ติดทับแบบนี้ไปเลยไปได้เลยนะคะ อ่าเดี๋ยวในเซตนะคะจะมีเสริมตรงนี้ให้นะคะ นี่ตรงนี้นะคะ ทุกส่วนนะคะเมื่อติดเสร็จนะคะก็ต้องไดร์เป่าร้อนนะคะในการเก็บงานนะคะ เพราะว่าฟิล์มอ่าสติ๊กเกอร์เคปล่านะคะ มันจะเป็นกาวถนอมสีนะคะ กาวถนอมสีต้องใช้ความร้อนหรือเวลานะคะ ช่วยช่วยในการเซตตัวนะคะ ต่อมาเป็นกันรอยแผงคอนะคะทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะคะ เป่า ตัวแผงคอให้อุ่นนะคะ ล้างมือให้สะอาดด้วยนะคะ ล้างมืออย่าให้มีคราบมันคราบเหงื่อนะคะ ล้างมือด้วยสบู่หรือน้ำยาล้างจานไปเลยนะคะ อ่ะเราเริ่มจากชิ้นนี้ก่อนนะคะ ต่อมาเป็นฝาน้ำมันค่ะ เราไม่ได้ออกแบบมาให้มันเต็มหรือคุมมิดนะคะ อยู่แค่ข้างบนนะคะ เว้นช่องไฟในการติด เพื่อไม่ให้อัดฉีดหลุดนะคะ แล้วก็แผงคอตรงช่วงคอหักตรงนี้นะคะ จะแบ่งเป็นสองชิ้นนะคะ ชิ้นเดียวไม่ได้นะคะ ชิ้นต่อมาก็เป็นในส่วนของตรงกลางนี้นะคะ อ่ะโอเคได้แหละ ตรงนี้มันก็จะตึงนะคะ เราก็จะใช้ไดร์ร้อนในการช่วยให้ ในการยึดเกาะอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราติดให้ครบก่อนนะคะ อ่าเป็นอันนี้นะคะ มันจะก็ออกแนวสไตล์โรบอทนะคะ มีช่องว่างนะคะ ตอนนี้ตรงนี้นะคะต้องใช้ไดร์ร้อนช่วยนะคะ เราก็ปล่อยให้มันโป่งไปก่อนนะคะ ต่อมาตรงนี้นะคะ แบ่งออก เป็นหลายชิ้นนิดนึงนะคะ ในส่วนของแผงคอ ไม่เกินขอบลงมานะคะ จะอยู่แค่ขอบบนนะคะ แล้วก็เว้นขอบเข้าไปสักนิดนึงนะคะ เวลาล้างอัดฉีดจะได้ไม่หลุดนะคะ ตรงนี้นะคะ นี่รูปแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นไล่ข้างบนลงมานะคะ อ่า ถ้า ถ้า ถ้าเกิดว่าการเว้นช่องไฟนะคะ ถ้าติดไปแล้วยังไม่พอใจเราก็ ลอง ลองเอียงใหม่ดูนะคะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวนะคะ ขอขยับ ขยับขึ้นนิดนึง อ่ะ โอเค อ่ะ ตรงนี้นะคะ ที่มันโป่งพองๆเนี่ยนะคะ เราก็ใช้ไดร์ร้อนช่วยนะคะ เป่าให้สติ๊กเกอร์นิ่มนะคะ แล้วก็ค่อยๆไล่กดลงไปนะคะ อ่ะ เช่นเดิมนะคะ พอเราติดเสร็จนะคะ ก็ต้องเก็บงานนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวไปติดฝั่งนู้นแป๊บหนึ่ง อ่าเสร็จหมดทุกส่วนของแผงคอแล้วนะคะ ก็ <coughs> เป่าไดร์ร้อนเลยค่ะ อันนี้คือเป็นเป่า เบื้องต้นไว้นะคะ คือตอนนี้ติดทั้งหมดแล้วนะคะ แต่ ยังแน่นไม่พอนะคะ รอให้มันเย็นตัวสักครู่นะคะ แล้วก็เป่าซ้ำอีกสักรอบสองรอบค่ะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จในส่วนของแผงคอนะคะ ส่วนสุดท้ายของชุดพลาสติกดำนะคะ ก็จะเป็นใกล้เรือนไมล์นะคะ นี้จะเล็งยากนิดนึงนะคะ ก็หามุมดูนะคะ อันนี้เราจะดูจากเนี่ยนะคะ ปุ่มนะคะ แล้วก็ช่วงโค้งตรงกลางนะคะ ดูด้านในนะคะ ตรงไหนตึงนะคะ ก็เอาไดร์เป่าร้อนนะคะ ช่วยนะคะ ให้สติกเกอร์นิ่มนะคะ แล้วค่อยๆไล่ สรุปการติดตั้งชุดพลาสติก พี ซี เอ็กซ์ นะคะ หนึ่ง นะคะ ทำความสะอาดอย่างละเอียดนะคะ ล้างมือก่อนจับชิ้นงานนะคะ สอง ไดร์เป่าร้อนก่อนติดตั้ง สาม ติดตั้งเว้นขอบเว้นช่องไฟ สี่ เป่าเก็บงานหลายๆรอบนะคะ ห้า งดล้างอัดฉีด เจ็ด วัน ในช่วงระยะเวลา เจ็ด วันนี้นะคะ ให้เราสังเกตอาการของสติ๊กเกอร์ หากมีส่วนไหนเด้ง มีส่วนไหนที่ยังติดไม่เรียบร้อย ให้เรารีบเก็บงานให้เรียบร้อยอีกรอบหนึ่งเลยนะคะ